ตัวนี้จะเป็นบ๊อกลม Firebird รุ่น เอฟ บี หนึ่งสี่เก้าสอง นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ตัวนี้ด้านในกล่องมันจะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ด้านในกล่องมันจะมีลูกบล็อกแถมสามลูกนะฮะ ลูกบล็อกสำหรับถอดล้อครับ จะเป็นลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ด สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ตรงนี้เห็นเป็นสีๆอย่างนี้มันไม่ใช่ว่า งานกองแกงนะครับ อันนี้เป็นงานที่ คุณภาพดีเลยครับผม ลูกบล็อกแบบนี้จะเป็นงานคุณภาพสูงครับ แต่เขาทำสีแบบนี้เพื่อให้เราจำง่ายว่าเบอร์ไหนสีอะไรนะครับ อ่า อันนี้เป็นลูกบล็อกแบบเกรดดีเลยนะครับผม อันนี้หนักมากเลย ส่วนตัวเครื่องนะขอแกะให้ดูอีกที ตัวบ๊อกลมก็จะเป็นตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับ อ่า ขนาดใหญ่นะครับ สามารถปรับระดับได้ตรงนี้นะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ปรับระดับ ตรงนี้นะครับ ใช้มือบิด ซ้ายขวา แล้วก็จะมีระดับ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ครับ ครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้แถมเป็นตัว copper copper แบบข้ออ่อนนะครับ ก็สามารถใส่กับตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้เข้าไป แล้วก็อันนี้มันสามารถหมุนได้รอบทิศทาง เวลาเราใช้งานก็จะสะดวกครับ สายลมก็จะไม่พัน ครับผม ให้ดูอีกรอบครับ แรงบิดสูงสุด หกร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ มีหูแขวนตรงนี้ด้วยสำหรับ ท่านที่จะเอาไปใช้งานแบบงานอู่งานก็คือแขวน เพื่อใช้งานอะไรเงี้ยครับ